รัสเซียงานเข้าทหารรับจ้างก่อกบฏเล็งเคลื่อนขบวนเข้ายึดมอสโกปูตินสั่งรับมือด่วนก็อยากให้ทุกคนติดตามข่าวนี้กันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะไม่ว่าฝ่ายไหนจะชนะล้วนมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกและประเทศไทยทั้งสิ้น อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้รัสเซียกับยูเครนเนี่ยกำลังทำสงครามกันต่อเนื่องมาพักหนึ่งแล้วแน่นอนว่าสงครามครั้งนี้ถึงจะยังไม่ใช่สงครามโลกแต่หลายประเทศก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักต่อระบบเศรษฐกิจเพราะหลังจากจบโควิดแทนที่อะไรจะดีขึ้นก็ตามมาด้วยสงครามครั้งนี้เลยล่าสุดตอนนี้จีนเศรษฐกิจก็แย่ลงส่วนเวียดนามก็ได้รับผลกระทบจากการส่งออกเพราะยอดการสั่งซื้อสินค้าทั้งจากยุโรปและสหรัฐอเมริกาก็ลดลงเช่นกัน จนมีคำถามว่าแล้วเมื่อไหร่สงครามครั้งนี้จะจบลงเสียทีเพราะดูแล้วมันยืดเยื้อไปเรื่อยๆและมีทีท่าว่าจะลุกลามใหญ่โตจนอาจกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สามเมื่อรัสเซียเริ่มเข็นอาวุธนิวเคลียร์ออกมาขู่ ทำให้ข่าวทหารรับจ้างรัสเซียก่อกบฏในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกได้เลยนะครับเมื่อทหารรับจ้างของรัสเซียกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่ากลุ่มแวกเนอร์ได้ออกมาประกาศเคลื่อนพลเข้ายึดกรุงมอสโกซึ่งการปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนื่องมาจากความขัดแย้งระหว่างนายเยฟกินี ปริโกชินที่เป็นหัวหน้ากลุ่มแวกเนอร์กับนายเซอร์เกย์ชอยกูที่อยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียโดยทางกลุ่มแวกเนอร์เนี่ยก็อ้างว่าการรุกรานประเทศยูเครนของรัสเซียในครั้งนี้มีต้นเหตุมาจากการหลอกลวงประชาชนของกระทรวงกลาโหมเพื่อบรรลุความประสงค์ส่วนตัวของชอยกูและนำไปสู่การเสียเปรียบในสนามรบที่ผ่านมาซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับจะเห็นได้ว่ามีความขัดแย้งกันมาพักใหญ่แล้วโดยทางกลุ่มแวกเนอร์เนี่ยมักออกมาให้ข่าวในเชิงตำหนิรัฐมนตรีกลาโหมบ่อยๆว่าส่งอาวุธให้กลุ่มของเขาน้อยเกินไป รวมทั้งนายชอยกูคนนี้ยังเป็นผู้ที่สั่งยิงจรวดเพื่อเปิดฉากโจมตีค่ายทหารรับจ้างของเขาทำให้เขาเองเนี่ยต้องสูญเสียกำลังพลไปจำนวนมากและเป็นที่มาของปฏิบัติการโค่นล้มผู้นำระดับสูงของรัสเซียซึ่งถ้าสังเกตดูคำแถลงการของพริโกชินนะครับจะเห็นว่าเป้าหมายของเขาที่แท้จริงคือการโค่นล้มนายชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียมากกว่าที่จะมุ่งยึดอำนาจของปูติน และจากรูปล่าสุดนะครับทำให้เห็นว่านายพริโกชินและกลุ่มแวกเนอร์ของเขานั้นสามารถเคลื่อนพลเตรียมปิดล้อมเมืองลอสตอฟได้แล้วและประกาศให้นายชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมออกมาเจรจาและขู่ว่าจะมุ่งหน้าไปยังกรุงมอสโกอีกด้วยทำให้ทางการรัสเซียเนี่ยออกมาประกาศว่าพริโกชินเป็นกบฏและส่งสารไปถึงทหารในสังกัดของเขาว่าใครที่ยอมวางอาวุธแล้วมาเข้าร่วมกับทางรัฐบาลก็จะอภัยโทษให้แต่ทางนายพริโกชินผู้นำหน่วยวากเนอร์เนี่ยได้ออกมาประกาศว่ากองทัพของเขาสามารถยึดศูนย์บัญชาการทหารและสนามบินในเมืองนี้ได้แล้วจนล่าสุดประธานาธิบดีปูตินได้ออกมาแถลงการฉุกเฉินว่าการกระทำของกลุ่มแวกเนอร์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการก่อกบฏด้วยอาวุธรวมทั้งยังบอกด้วยว่าใครก็ตามที่จับอาวุธต่อต้านกองทัพรัสเซียจะต้องถูกลงโทษและเขาจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องรัสเซียอีกทั้งจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดเพื่อรักษาเสถียรภาพของสถานการณ์นี้ให้ได้และข้อหากบฏนี้อาจทำให้นายพริโกชินหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างมีโทษจำคุกถึง ยี่สิบ ปี แน่นอนครับหลังจากจบแถลงการของปูตินก็ทำให้ผู้นำกลุ่มแวกเนอร์ออกมาโต้กลับว่าปูตินเนี่ยกำลังตัดสินใจแบบผิดๆและนั่นจะทำให้เกิดเรื่องแย่กับเขาซึ่งไม่แน่ว่าเราอาจจะได้ประธานาธิบดีคนใหม่เร็วๆนี้และนั่นทำให้เกิดข่าวลือไปทั่วรัสเซียนะครับว่าอาจมีการทำรัฐประหารหรือการเข้ายึดอำนาจเกิดขึ้นรวมทั้งไม่เป็นผลดีต่อรัสเซียเองกับสถานการณ์การรบที่ติดพันในประเทศยูเครน จนรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียได้ออกมาเปิดเผยว่ายูเครนจะใช้จังหวะความวุ่นวายนี้เปิดการโจมตีเพิ่มเติมในบางแนวรบซึ่งก็ต้องติดตามนะครับว่าจะมีผลต่อแนวหน้าในสงครามหรือไม่รวมทั้งเขายังได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาของกลุ่มแวกเนอร์ทั้งหมดที่บอกว่าเขานั้นส่งอาวุธให้ไม่เพียงพอหรือแม้แต่ข้อกล่าวหาที่บอกว่าเขาสั่งยิงจรวดถล่มกลุ่มทหารรับจ้างเองกับมือนั้นก็ไม่เป็นจริงอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์วุ่นวายของรัสเซียในขณะนี้ก็มีหลายคนวิเคราะห์ว่าสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดสงครามกลางเมืองเป็นอย่างมากและถ้ายิ่งปูตินไม่สามารถควบคุมสถานการณ์นี้ได้อาจบานปลายไปสู่การล่มสลายของรัฐบาลได้เลยทีเดียว แต่จากข่าวกรองล่าสุดที่เข้ามานะครับ คือนายรามซาน คาดิลอฟ ผู้นำของเชชเนีย ได้ออกมาประกาศว่าจะช่วยปูตินปราบกลุ่มกบฏในครั้งนี้อย่างแน่นอน จึงทำให้นักวิเคราะห์ได้ออกมาบอกอีกว่าการตีกันเองของรัสเซียนั้นอาจทำให้สงครามในยูเครนจบลงได้ไวกว่าที่คิด และถ้าเกิดขึ้นจริง นั่นก็ถือว่าเป็นข่าวดีต่อเศรษฐกิจและการลงทุนของโลกในระยะยาว เนื่องจากหลายประเทศ อาทิเช่นสหรัฐอเมริกา รวมทั้งประเทศในแถบยุโรปต่างระดมอาวุธส่งให้ยูเครนเป็นจำนวนมากถ้าตีเป็นเงินก็มูลค่าหลายล้านล้านบาทเข้าไปแล้ว แถมยังไม่มีวี่แววว่าจะจบลงง่ายๆอีก แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงเพิ่มอีกด้านก็คือ ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศจีน ซึ่งถ้าคู่นี้เริ่มรบกันเมื่อไหร่ ก็เตรียมรับความหายนะกันทั่วโลกได้เลย ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ข่าวเด่นประเด็นฮิต